ไม่สามารถเข้าไปบริหารจากบ้านเมืองได้ก็ให้เลือกตัวแทนเข้าไปครับ เซโต้กับกล้าประชาธิปไตยในองค์พระพุทธยังลุยจะเม็ดพี่น้อง เอ้ามันตัวแหลกมากับปลาตู้เก่งนึงกับนุ่มจีนสิบโลครับ หลายคนที่พยายามที่เข้าใจแบบเราก็ปฏิรูปประเทศไทยใจไม่ใจพี่น้อง
โทษนะครับไม่ หมอไพบูลย์ตายไปเมื่อสี่ปีก่อนเป็นเพราะว่าเรามีวีรบุรุษคนใหม่ คือปลัดกระทรวงสาธารณสุขผู้กล้าที่จะต่อสู้กับรัฐบาลชั่วใช่ไหมครับจะเอามาแลกไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะคิดเป็นอย่างอื่นครับ เพราะฉะนั้น รัฐบาลหาว่าข้าราชการไม่วางตัวเป็นกลาง และถ้าข้าราชการรับใช้รัฐบาลก็แสดงว่าเราก็อยู่ข้างรัฐบาลไม่ได้อยู่ข้างศาลเรากับประชาชนเท่านั้น ว่าประชาชนต้องการอะไรที่แต่รัฐบาลชั่วได้หน้าเรายอมไหมครับ ยอมรับไม่ได้พอเราไม่ยอมรับมันพูดคำนี้ไม่เป็นมันโง่กรุณาพูดคำว่าขอโทษไม่เป็นใช่ไหมครับ ทั้งหมดถึงจะประกาศออกมานะครับว่าอันนี้เดิม วันเลือกตั้งให้ได้ใช่ไหมครับ ผู้บริหารประเทศแล้วนะครับก็จะต้องลาออกไปและเราไม่ต้องการจุดยืนราชการทำงานให้ประชาชนใช่ไหมครับ แต่ไม่ทำงานให้รัฐบาล
สี่ห้าสองศูนย์สี่ ยูนิซูหาดใหญ่ โทร ศูนย์เจ็ดสี่ สี่สามแปด
โรงพยาบาลสงขลา ขอเชิญชวน แขกผู้มีเกียรติ ที่มาในงานบำเพ็ญกุศลศพ สวดเสร็จ รับประทาน
เราไม่ต้องจุดเทียน เราไม่ต้องปล่อยลูกโป่ง แต่เราจะสร้างสภาประชาชนด้วยมือของประชาชนเอง ขอเสียงพี่น้องปกครอง
โรงพยาบาลจะนะที่อยู่กรุงเทพนะครับ
ถ้าเราชนะคุณกิตรากรรมการขึ้นขึ้นไปบนเวทีเลยนะคะว่าหน้าพยาบาลค่ะคุณไปรับขึ้นมาเลยนี่เดี๋ยวขอให้คุณหมอเพิ่มบุญนะคะได้มาค่าของพี่น้องชาวซุกนะคะขอเขาเรียนเชิญคุณหมอเพิ่มบุญเลยนะคะ
อย่าผวนทำนะอย่าผวนทำย้ำฉันเลยตีแสบหู เราไม่เอานายกโตแต่เราเอานายกสมบัติสมศักดิ์ใช่ไหมครับ ขอให้พี่น้องภูมิใจ มาตรการนี้เกิดจากคนสงขลาเป็นคนขอให้ทำ ภาษาไทยง่ายๆแปลว่ารับใช้รัฐบาลหรือเปล่ารัฐบาลมันโง่หมดบอกภาษาไทยไงวะ คิดตนความดีความถูกต้องคิดดีคิดเป็นเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ชัดดาวที่กรุงเทพครับ ตีแสบหูจริงๆ แลกกันคนละมัดมันสมควรกันแล้วใช่ไหมพี่น้อง แล้วทักษิณพูดว่า ถ้าผมมีเวลา ผมจะไปดูแลจังหวัดที่เลือกพรรคไทยรักไทยก่อนและถ้ามีเวลาเหลือจะไปดูจังหวัดที่ไม่ได้เลือกทีหลัง แล้วมาอีกครั้ง